ในคลิปนี้ผมได้รวม ห้าสิบ คนจาก Discord Server ของผม เพื่อมาแข่ง Brawl Stars ใน Kahoot คำถามมี ยี่สิบ ข้อแล้ว สาม คนที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้รับเงินรางวัล มาดูกันเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
กิจกรรม Brawl Stars Question ฉลองปีใหม่สามสอง หนึ่ง ไป มิกใช้เวลากี่วันถึงจะไต่ขึ้นลำดับหนึ่งของไทยตอนเล่นโม กี่วันทุกคน มีคนทายสามวันในแชทไหนมาดูกันจะถูกไหมเหลือสองวิผิดกันต้องยี่สิบสี่คนเออสำหรับใครที่ไม่รู้นะ Kahoot ถ้ายิ่งตอบไวมันจะได้คะแนนเยอะเพิ่มเป็นพิเศษด้วยนะ เดี๋ยวไปกันต่อ ในตลอด เจ็ด ปี นี่คือเหตุการณ์ที่โชคดีที่สุด มิกปลดล็อก brawler ตัวไหนลีออนแอมเบอร์โครหรือเม็ก
โอ้น่าจะมีสักคนที่สลับกับอีกคลิปหนึ่งครับพี่
ใช่ แน่นอน <laughs> ผมสับขาหลอกเนี่ย <laughs> จำผิดกันด้วยน่าสงสาร เอาไบค์ตกไปแล้วโทรติงโทรติงกันลำดับหนึ่งนะครับตอนนี้ถามต่อไป Brawl Stars เปิด Global Release อย่างเป็นทางการเมื่อปีอะไร ผมให้คำใบ้อะมันเป็นปีที่เขาผมมันเปิดอะสองพันสิบเก้า คนทายผิด สองพันสิบแปด นะครับ มาใครอยู่ลำดับหนึ่งตอนนี้โทรติงยังอยู่ระดับหนึ่งนะ ตอบถูกมา สาม รอบติดแล้วแหละ Infinite Void ที วี Man ใจเกเร <laughs> ชอบชื่อจริงๆ ไปกันต่อ brawler ที่ชื่อว่า Pearl เป็นเพศอะไรตามเนื้อเรื่องเป็นอะไรทุกคนจำได้ไหมชายหรือหญิง สามสิบสาม คนตอบถูก สิบหก คนแย่มากไม่รู้ได้ไงว่า Pearl เป็นผู้หญิงโทรติงตกไปแล้ว ตอนนี้ Infinite Void ขึ้นมาแล้วครับ เป็นลำดับที่หนึ่ง ที วี Man ใจเกเรยังอยู่ แล้วแมทตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วอุ้ยแมทกับแพทริกนี่ตามติดๆกันเลยเนี่ย ตอนนี้ข้อที่ สี่ แล้ว ตอนนี้จัดแข่ง Brawl Stars หนึ่งร้อย คนแข่งโหมดใดบ้าง Gem Grab Brawl Ball Showdown Knockout น่าจะง่ายนะเอนเดอร์ซีตอบว่า Brawl Ball ผมขอทืบรอบหนึ่งไอ้มาตอบ Gem หนึ่งคน โอ้ย สภาพนะตอบคือ Showdown ใครยังไม่ได้ดูไปดูกันด้วย คลิปคลิปสนุกดี brawler ตัวใดที่มีสอง trait ในปัจจุบันเอ็ดก้าชักจูจูกับเชดนะครับ นี้น่าจะง่ายปะอ่าเอาทายผิดกันหลายคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไหน Infinite Void ยังอยู่ โอ้โหโกงวันนี้คำถามที่เจ็ดในซีซั่นใดได้นำไปที่ระดับ Chromatic ออกจากเกม ผมไม่รู้เลย ผมเล่นไปรอบนึงแล้วผมยังจำไม่ได้เลยว่าไหนเนี่ยซีซั่นมันเยอะเกิน
ผมผมใบ้ให้ว่าเป็นปลายปีที่แล้ว
ใครมันจะไปจำได้วะโอ้โห โอเค มีสิบแปดคนทายถูกยี่สิบสองนะ Infinite Void อ้าว Infinite Void เมื่อกี้ตอบผิดนะสองคนนี้เขาจะมาแย่งที่หนึ่ง
ไอเดนตีเต่า
คำถามที่แปดในงานแข่ง Brawl Stars World Championship ปี สองพันยี่สิบสาม ทีมใดถูกเอาชนะในรอบสุดท้ายและได้อันดับสองในงานปีนั้น ไม่รู้
ไม่ได้ถามอันดับหนึ่งนะครับถามอันดับสอง
อันดับสองใครเป็นคนแพ้นะเขาไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนชนะนะอ่าโอ้โห ตอบผิดกันเยอะเลยทุกหลายคนตอบ Zeta Division ตอบคือ เอส ที เอ็มเอสทีเอ็มเอ็ก
เซต้าเป็นอันดับหนึ่งครับ
ใช่ใช่เอา ที วี Man ใจเกเรเขาขึ้นมาแล้วนะครับ มาคำถามที่เก้าเมโลดี้เป็น brawler เพศหญิงคนแรกที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ Assassin โอ้ยเหลือห้าวิเร็วๆเหลือห้าห้าคนสุดท้ายตอบกันตอบกันเร็วๆ ตอบคือ True นะครับ ที วี Man ใจเกเรเขาหล่นลงไปแล้ว ตอนนี้ Patrick เอ็กซ์ ดี นะครับ ขึ้นเป็นลำดับที่ หนึ่ง ด้วย หกพันหกร้อยสี่สิบหก คะแนน Infinite Void ตามมาติดๆคำถามที่ สิบ gadget ของ Dynamike ที่มี Satchel Change จะทำการ stun กี่วิ ผมรู้ว่าผมรู้แค่ว่าผมโดน gadget รอบหนึ่งคือโดน stun ไปนานอ่าถูกต้อง ถูกกันหลายคนสามสิบสี่ สามสิบสามคน Incredible Glam เขาแย่งที่ของ Infinite Void แล้ว Patrick เอ็กซ์ ดี ขอให้คงที่ไปเรื่อยๆข้อข้อที่ สิบเอ็ด Brawler ตัวใดที่แจกฟรีทั้ง สอง ตัวรอมนานี้ Edgar Byron บี บี Jackie แปด Bit M มันแจก สอง ตัวนะอันเนี้ย เออ ทุกคนเนี่ย <laughs> ผมตอนแรกก็เดาว่า Edgar กับ Byron
ตอบผิดเหมือนพี่นิกกี้เลยอะ
Infinite Void แย่งแย่งที่แล้ว เค เอ็กซ์ เอ อาร์ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเขาขึ้นมาแล้วนะครับข้อที่ สิบสอง Brawler ตัวใดที่ไม่มี Trait Chester Clancy Pearl Ash ผมสังเกตว่ามันตอบช้าลงนะเนี่ย ปกติมันจะตอบแบบรวดบู๊ตอนนี้มันเริ่มช้าแล้ว คนเขาเริ่มตอบผิดกันเยอะแล้วตอนนี้คำถามที่ สิบสามเหลืออีกเจ็ดข้อ คุกกี้ของ Pearl ที่ปล่อยออกตอนเกรดเต็มมี damage เท่าไหร่ สงสารมากใครที่ไม่ใช่ main Pearl นี่ร้อง โอ้โหตอบถูกกันอยู่ แปด คน ผิดไปแล้ว ยี่สิบเจ็ดโอเคข้อที่ สิบสี่ซูเปอร์ของ Mortis มีชื่อว่าอะไร Life Blood Creature of the Night Bat Boomerang หรือ Bat Storm อันนี้ผมโดนสับขาหลอกไปเนี่ย มันมีอันนึงมันดูแบบเออเหมาะสมเลยผมกดไปมันผิดอีก คนบอกว่าสีเขียว มีคนบอกว่าเหลือง ใช่ ตอนแรกผมก็นึกว่า Bat Bat Storm มันดูเหมือนแบบเป็น official name แล้วแต่ที่จริงมันไม่ใช่ มันกลายเป็น Life Blood Brawl Pass ซีซั่นใดที่เริ่มมี skin ใน Pass to Skin และถูกเอาออกจนเหลือแค่หนึ่ง skin ในซีซั่นใดหนึ่งสิบเจ็ดสองสิบเจ็ดสองสิบแปดสองเออยากแบบใครมันจะไปจำได้โกงไม่ได้ด้วยโกงยากมาก
ยากมาก ยากมาก
ไม่รู้จะโกงยังไงแล้วโหโอเคขอผมขอชื่นชมเลยคนที่ตอบได้เนี่ย ตุ่มชัดๆ ดูดิคะแนนตอนแรกไม่มีขยับเลยมีขยับอยู่คนนี้คนเดียว Top บี เอ็น Infinite Void อยู่ที่หนึ่งตอนนี้เหลืออีกสี่ข้อสุดท้ายนะ Brawler ใดได้รับ Hyper Charge ในกลุ่ม หก ตัวแรกของเกม กลุ่ม หก ตัวแรกนะทุกคนจำได้ไหมโอเค สิบห้า คนตอบถูกคือแจ็คกี้นะโครเหมือนมาหลังๆ ไม่ใช่เหรอ
โทรมาหลังๆเลยครับ
ใช่หลังๆ ผมก็ว่าอยู่โอเคอุ้ย Top บี เอ็น ก็ขึ้นเป็นลำดับหนึ่งกันนะเนี่ย เก้าพันสองร้อยหกสิบสอง คะแนน Infinite Void ต้องกลับขึ้นไปแล้ว ข้อที่ สิบเจ็ด ในปัจจุบันมี Brawler ระดับ Legendary อยู่กี่ตัว Buzz Lightyear จะไม่ถูกนับ ตอนแรกผมนึกว่ามี Legendary Brawler อยู่แค่ เจ็ด ตัวเองนะ ผมจำผิดเฉยเลย
เจ็ดเจ็ดตัวตั้งแต่สมัยไหนอะพี่
นั่นน่ะดิ ก็ตอนแรกก็พยายามมันนับอยู่ แต่เวลามันมันบีบให้ให้ตอบก่อนก็เลยแบบอะไรวะเนี่ย แต่ทุกคนเอียงไปตอบกันสิบเอ็ดอยู่เนี่ย ตอบเยอะเลย Patrick เอ็กซ์ ดี นะครับ ขึ้นมาพยายามจะขโมยที่ของ Pub บี เอ็น อยู่ ข้อที่ สิบแปด ถ้าซื้อ สองพัน gem จากทางเกมโดยตรงราคาจะเท่าไหร่ สามพันเจ็ดร้อย สี่พันสองร้อย สองพันเก้าร้อย หรือ สามพันสี่ร้อย ต้องไปถามคนที่เขาเติมเติมกันเยอะๆ สามแสนสอง ครับ โอเค Ender ถ้าจะเติมขนาดนั้นนี่รวยจัด เอ้ยตอบกันถูกเยอะอย่างนั้นเนี่ยตำแหน่งไม่ค่อยเปลี่ยน เหลืออยู่ สองคำถามสุดท้ายนะ และโอกาสจะพลิกเกมก็ตอนนี้แหละ ปัจจุบัน Brawl Pass ของ Brawl Stars เป็น Pass ที่เท่าไหร่ เหนื่อยเหลือเกินแต่ละคำถาม โอ้ ก็เอ้ย ก็ตอบกันถูกเยอะอยู่นะเนี่ยอุ้ย Top บี เอ็น น่าจะคำถามสุดท้ายแล้วแหละ ถ้าตอบถูก Top บี เอ็น Patrick กับ I Love ฮูเทาเดี๋ยวมารอดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ของกิจกรรม Kahoot ปี สองพันยี่สิบสี่ มาดูกัน ข้อสุดท้าย ดาวกระจายของลีออนอันแรกทำ damage ที่สุดระยะเท่าไหร่
โคตรบ้า
บ้า ผมบอกเลยใครใครมันใส่ก็มา โอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองร้อยแปดสิบแปด สองร้อยเก้าสิบเก้า กับ สามร้อยสิบ นี่จะเป็นคำถามตัดสินแล้วนะครับ แชมเปี้ยนของกิจกรรม Kahoot เฮ้ย มามามาทุกคนทายกันในแชทคิดว่าใครเป็นผู้ชนะ ไป มาดูกันกิจกรรม ที่สามนะครับ เค เอ็กซ์ อาร์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่สอง I love ภูทาวอุ้ยไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งกันเลยนี่หว่า แต่คนสุดท้ายก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว นี่ครับ บี เอ็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน ยินดีด้วย โอ้ดู <laughs> คนเยอะมาก